มีต้นไม้ใหญ่
สวย
มีรีสอร์ทมีโดม
เราไม่นอนอันนี้
นี่ตรงนี้ ต้นไม้ใหญ่ตรงนี้ไหม ตรงนี้ได้ไหม
ไปดูขับไปดูเร็วๆ ขับไปดูขับไปดูเร็วๆรีบมาเดี๋ยวมีคนมาก่อน
นี่ตรงปูนี่ก็ได้เนี่ย ขี่ไปไหน
เขียวดีเนาะ
อือฮึ
เอาวนปะ
ไม่ได้
เอาตรงไหนก็กลางกลางห้องน้ำล่ะ
ไม่แนะนำ
อันนั้นปะห้องน้ำเนี่ยดำๆเนี่ย
ไหน
น่ะนู่นน่ะห้องน้ำแล้วเราจะกางตรงนั้นเหรอ
ไกลเลย นู่นไง หลังต้นไม้
วนไปเลย
วันนี้เราก็มากางเต็นท์กันที่ We Camping เขาเขียวนะคะ จังหวัดชลบุรีจ้า ค่าบริการนะคะ คนละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เด็กต่ำกว่า สิบ ขวบ เข้าฟรีจ้า แล้วนำแอร์เข้ามานะคะ มีค่าใช้ไฟฟ้านะคะ เครื่องละ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นเองค่ะ ที่ We Camp มีดนตรีสดทุกวันเสาร์ด้วยนะคะ
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ We Camp แล้วนะคะ อยู่ที่ We Camp เขาเขียวชลบุรี อันนี้จะเป็นฝั่งที่เขามีดนตรีคืนนี้เนาะ เรากางเต็นท์เสร็จแล้ววันนี้ชุ่มฉ่ำมากฝนตก <laughs> แต่ตอนนี้ฝนหยุดแล้วอยู่เต็นท์เรา
เริ่มอ้าวแล้ว
เนาะเออร้อนละ วันนี้เรามากับตัวช่วยพิเศษนะคะ อยู่ฝั่งไหน
เดี๋ยวฝั่งนี้แหละ แล
นี
ลก่ๆด้วย
เราเอา แอร์ ที ซี แอล มาวันนี้ เราตาย มา test แอร์ด้วยค่ะ
ดูเขาเขาชุ่ม เขียวมาก ตอนแรกนึกว่าจะไม่ได้กางเสร็จแล้วฝนตก ไม่ค่อยมีโดมเลยนะ ไม่มีโดมด้วย
ใช่
มีรีสอร์ทด้วย
เหมือนจะเริ่มต้นที่พันเจ็ดไม่แน่ใจ
อ่าเหมือนที่เราจะทำเลย
เป็นห้องน้ำส่วนตัว ถ้าเป็นเต็นท์กระโจมจะเป็นห้องน้ำรวม
ของน้ำอยู่ฝั่งไหนนู่น
นู่นห้องน้ำห้องน้ำอยู่ฝั่งนู้น
นี่ตรงนั้น นี่ตรงนั้น
เห็นไหมอ่า
ตรงนั้น
จุดทิ้งขยะอยู่ตรงนี้
แล้วก็มีของขายตรงนั้น ต้องไปเช็คอินเขาก่อน
โอเคเท่านี้นะ บ๊ายบายขนของเข้าเต็นท์กัน
ไป
เรากางเต็นท์เสร็จตอนบ่ายสองห้าสิบสามนาทีนะคะ อุณหภูมิอยู่ที่ สามสิบสาม องศาจ้า ใช้แอร์ไปเลยช่ำๆ
นั่นเต็นท์เรานะคะ นี่ กำลังจะไปห้องน้ำ อันนี้คือสนามเด็กเล่น ส่วนห้องพัก อ่า มีอาหารขาย ตรงนั้นดนตรี อันนี้ห้องน้ำชาย ห้องน้ำหญิง พาไปดู พาไปดูนะจ๊ะ สองห้อง อ๋อจะเป็นห้องส้วมอย่างเดียว ฝั่งนี้ โอเค ซิงค์ล้างจาน อ๋ออันนี้จะเป็นห้องอาบน้ำ แยกกับฝั่ง อันนี้ห้องส้วมอีก โอเค ไปห้องน้ำก่อนนะ อยู่ไม่ไกล นู่นตอนเรา อันนี้นะด้วยความตาถั่ว ตรงนี้ห้องน้ำใช่ตรงนี้ส้วม นี่คือห้องอาบน้ำ นี่ นี่ มีแค่ห้องอุ่น มีสองห้อง หญิงชายแยกกัน โอเค อาบน้ำกัน
หลังจากอาบน้ำเสร็จนะคะ ก็ถึงเวลาดื่มเหล้าของเราแล้วค่ะ วันนี้เราสั่งหมูกระทะของที่พักมาด้วย ชุดละ สี่ร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็มีคนมาป่วนเราค่ะ นี่ที่พันมูลนะเนี่ย คุณมาป่วนได้ยังไงคะคุณแจ๊ค
หมูกระทะ นะ ในเนื้อจะ พี่เขาขับ รถมาส่งหมูกระทะ
ได้ได้
ได้ค่ะ
จริงมันเลื่อนโต๊ะไปนั่งนู่นได้นะฟิล์ม
น่า ถามเจ้าถิ่นเขามาเขาเคยมา
พี่พี่อันนี้มันมันเอาของไปไว้นู่นได้ใช่ไหมกินหมูกระทะดูได้ใช่ไหม
ผมมีโต๊ะให้
โอเคเออฟิล์มย้ายไปนู่น
แกจะไปแล้วเหรอ
ไม่เผื่อเขาขึ้นไงนั่งกิน
จอน
เจ็บไปเจ็บมาทุกวัน ก็เลยหมด หมดกำลังจะเสียใจ ไปกว่านี้ อยากจะมีใครก็เชิญ ได้เลยเต็มที่ใจฉัน
เอาจอนดี
แนะนำได้นะครับช่วงนี้นะครับสำหรับสามท่านด้านหน้านะครับผมนะฮะก็น่าจะสุกแล้วนะช่วงนี้
น่ามา อย่าเล่ม
ไม่ไฟยังไม่ติดเท่าไหร่เลย
นะครับ ขอไฟไม่ติดครับ
อย่าเล่ม
มันกำลังมามันกำลังมา เฮ้ย หนูคาดหวังกับการได้กินข้าวม
พี่แจ็คนักดนตรีหิวอ่ะ หิวอะไรหิวอย่างอื่นที่ไม่ใช่ข้าว
ใช่ สนอง
<laughs>
กินแซ่พอดีเลย
ทีนี้มาฟังเพลงกันต่อนะครับผม
ฟิล์ม
ไม่เสียงไม่ต้อง
ว่า
นี่
เฮ้ย
เสียงเป็นไรพี่
ไม่หัน
ไม่เสียงแหลม
เฮ้ย ไอ้บอก อันนี้น่าจะดอบบี้ละดอบบี้มึง หยุดหยุดเดี๋ยวนี้ ไป ไปดอบบี้
ครับผม
เธอไม่นานจะต่อเติมความสัมพันธ์ฉันได้
และมีความรักให้กันและให้เธอเป็นดังเจ้าหญิงในใจฉัน และจะมีเธอเท่านั้น ขอให้ค่ำคืนนี้รู้หรือเปล่า ว่าฉันเหงาเกินกว่าใคร วันที่เธอลาไป บอกไปแล้วจะกลับมา คืนนี้ฉันรอเธออยู่อยากบอกให้รู้คำเดียวว่า จะรอจนกว่า ค่ำคืนนี้ไม่มีฉัน รักรักเธอหมดใจ
อ๋อกินหนักกินหนัก
รู้หรือเปล่า อยากมีเพียงสองเรา
กินไหมอ่ะเราอ่ะ
อยู่กับฉันเหมือนเคย
อุ้ยอุ้ย ซื้อแกงจะไปแรง ใจพี่มันแง้นนะครับ ดูมือดูมือ ชูมือชูมืออ่า
ร้านเงียบสงบเป็นกันเองมากเลยนะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ เหมาะกับการดื่มเหล้ากับเพื่อนๆเลยนะคะ แนะนำมากันเลยนะคะ แล้วก็ภาพตัดจ้า วันนี้เราแฮงมากเลย เราก็จะใช้คุณสามีของเรานะคะ เก็บเต็นท์คนเดียวไปเลยจ้ะ สู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้นะ แล้วที่ We Camp นะคะ ตกปลาได้ด้วยนะคะ ลงเบ็ดคันละ หนึ่งร้อย บาทค่ะ ทำทานได้ที่แคมป์นะคะ เขามีกฎว่าห้ามนำกลับค่ะ